ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย
เจนนิเฟอร์ นินนาทชาวเชื้อสายไทยอเมริกันจากรัฐแคลิฟอร์เนียวัยเพียง 17 ปี รับหน้าที่สำคัญอันทรงเกียรติประดับประเทศอีกครั้ง โดยการเป็นตัวแทนขึ้นร้องเพลงชาติไทยบนเวที ในพิธีเปิดงานสวัสดี DC Thai Festival งานเทศกาลไทยที่จัดฉลองในวาระครบรอบ 190 ปี ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐอย่างเป็นทางการที่กรุงวอชิงตัน เสียงอันทรงพลังของสาวน้อยเจนนิเฟอร์ สร้างความประทับใจและเริ่มเป็นที่รู้จักของชาวไทยมาก่อนหน้านี้แล้ว หลังจากคลิปวิดีโอเมื่อครั้งที่เธอขึ้นร้องเพลงชาติไทย บนเวทีการแข่งขันมวยไทย Legends มวยไทยแชมเปี้ยนชิพ 2023 ที่นครซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา ได้รับความนิยมและพูดถึงด้วยความชื่นชม จนกลายเป็นกระแสบนโลกสื่อสังคมออนไลน์ที่มียอดผู้เข้าชมจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศ ต่างชื่นชมที่ได้เห็นความสามารถของลูกหลานไทยในต่างแดน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจนนิเฟอร์ นินนะคะ หนูพูดภาษาไทยนิดหน่อย แต่ว่าหนูขอพูดภาษาอังกฤษ
ขอฝันใฝ่ จะมีชีวิตยังไง Never be enough and the rocket
I have inspiration to sing Thai songs because I myself am a Thai person and I want to be more connected with my culture, especially since I was born in America and there's like differences between being born in Thailand and being born Thai American.
เจนนิเฟอร์เป็นเด็กเชื้อสายไทยที่เกิดและเติบโตในอเมริกา ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเป็นหลัก แต่การได้มีโอกาสฝึกร้องเพลงภาษาไทยในช่วงที่ผ่านมา ทำให้เธอมีโอกาสได้ทบทวน เรียนรู้ และภูมิใจไปกับมรดกวัฒนธรรมจากรากบรรพบุรุษ
คืองานหลักประจำเลยตั้งแต่ก่อนที่น้องจะเข้าสู่ชุมชนไทยที่เป็น หลายวงการเนี่ยก็คือน้องร้องเพลงที่โบสถ์อยู่แล้ว ครั้งแรกในชุมชนไทยก็จะเป็นที่ครูหนึ่งพาไปงานสงกรานต์ที่จะเปิดตัวน้องเจนนิเฟอร์ซึ่งตอนนั้นน้องเจนนิเฟอร์เรียนกับครูหนึ่งเพียงแค่ ไม่กี่อาทิตย์7ตั้งแต่อายุ7ขวบ
มีชัยชโย มันไม่ใช่ชัยโย
สิรินันท์ปลอดเปลี่ยวหรือครูหนึ่ง
you สามารถจะทำให้ gigantic แบบใหญ่กว่านี้ได้อีกอ่ะ
อดีตนักร้องดีเด่นจากค่ายสยามกลการในยุค
ตอน เดี๋ยวพี่ก็จะให้ fix เฉพาะคำพูดนี้หรือเปล่าเขาบอกไม่เขาอยากให้ร้องใหม่
80 ที่มีประสบการณ์เป็นครูสอนร้องเพลงในสหรัฐมามากกว่า 30 ปี
ไมโครโฟนแล้วก็แบบ
เป็นหนึ่งในผู้มองเห็นแววและพรสวรรค์ของเพชรเม็ดงามเม็ดนี้
แวบ
ตั้งแต่วันแรกที่ได้พบกัน
เดี๋ยวดูว่ามีคำว่าอะไรมั่ง
คือเจนนิเฟอร์เริ่มจากเป็นเด็กที่ร้อง power เยอะมาก มีพลังอยู่แล้ว ชอบร้องเพลงมากอะแต่คราวนี้ครูเพียงแต่มาแบบมา shape up เอาวัตถุดิบที่เขามีเนี่ย มาจัดสรรใหม่แล้วก็ทำให้มันดูดีขึ้น
My teacher helped me by speaking the Thai words properly and pronouncing it correctly, and also helped me translating the Thai words into English, because if I just did it myself, I wouldn't understand what it would mean.
อยู่ดำรงคงไว้
แม้จะมีพื้นฐานการร้องเพลงที่ดี แต่โจทย์ใหญ่ของการร้องเพลงไทยของเจนนิเฟอร์ คือการถ่ายทอดความรู้สึกและพลังในเพลงชาติไทย ทุกคำทุกความหมายในเพลงทำให้เจนนิเฟอร์ต้องตีความทำความเข้าใจ และสัมผัสได้ถึงพลังแห่งความภูมิใจที่มาจากหัวใจ
เป็นประชารัฐ
At first, when I sang the Thai national anthem, I didn't know what it meant. But then after singing it multiple times and reading the lyrics in English or translated in English, I felt really touched and I started to understand.
1 นาทีของการร้องเพลงชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยอะ ที่เราจะต้องแบบ control บางคนนะ ในภาวะที่กดดันเนี่ย บางที fail อะแต่เจนนิเฟอร์ไม่ใช่ คือเจนนิเฟอร์พอกดดันแล้วก็เขา fight อะเขาทำได้อะเดี๋ยวครูวางไว้นี่นะทั้งหมดมาเอาได้
ความพยายามของสาวน้อยวัย 17 ปีจากลอสแอนเจลิส
น้องเขาร้องอ่ะก็คือเราจะ record หมดเลย
เพื่อรับการยอมรับ และย้ำถึงคุณภาพอีกครั้งในระดับนานาชาติ
อันนี้
เมื่อเสียงร้องเพลงชาติไทยของเธอ ได้เป็นส่วนสำคัญในพิธีรับมอบธงการเป็นเจ้าภาพกีฬาซีเกมส์ในพิธีปิดมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาที่ผ่านมา
ชัย
สุภวัฒน์จงศิริหรือสุภักษร ประธานบริษัทคอมอาร์ตโปรดักชั่นจำกัด ผู้อยู่เบื้องหลังการจัดชุดการแสดงในพิธีดังกล่าว บอกถึงเหตุผลที่เลือกเสียงของเจนนิเฟอร์นินนาทไปเป็นตัวแทนร้องเพลงชาติไทย
นะครับเหนื่อยหน่อยนะลูกนะขอบใจมากลูกครับ
ฟังเสียงจากน้องเจนนิเฟอร์แล้วเนี่ยเรารู้สึกได้น้องเขาร้องออกมาเนี่ยด้วยความภูมิใจนะครับเป็นเสียงที่มีความรู้สึก ที่ดีงามกับประเทศชาติ
ภูมิใจแล้วก็ลูกก็ยิ่งมีความรู้สึกรักในวัฒนธรรมไทย ความเป็นไทยมากขึ้นไปอีกเพราะว่ามีคนไทยที่เป็นคนไทยจากบ้านพ่อบ้านแม่เนี่ย support น้อง
I would like to thank you all for your support, the people who have always been through my side. Without you guys, I wouldn't be here today. ขอบคุณค่ะ
ก็ภูมิใจมากค่ะ
จากจุดเริ่มต้นในการถ่ายทอดเพลงของเจนนิเฟอร์ นินนาทจนกลายเป็นขวัญใจของหลายคน เธอยังคงได้รับโอกาสในการโชว์พลังเสียง ขึ้นร้องเพลงชาติไทยตามเวทีต่างๆ อย่างต่อเนื่อง และขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่มีส่วนทำให้เธอได้เป็นที่รู้จักและยอมรับมากขึ้น แต่ยิ่งไปกว่านั้น เธอจะยังคงหมั่นฝึกฝน และพัฒนาการร้องเพลงที่เธอรักต่อไป
You raise me up.
สุภกิจ ภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากรัฐแคลิฟอร์เนีย
Be.